ให้ครับ
ควายตัวนี้ชื่อบัวลอยนะครับความสูงประมาณ165เซน
บัวลอย ครับ
นะครับ ซึ่งอยู่ที่วัดดอนเปร็งนะครับจริงๆเจ้าอาวาสเนี่ย ตั้งใจจะซื้อ นะครับแต่
ผมไม่ขาย
ปรากฏว่าเขาไม่ขายเขาถวายให้หลวงพ่อ
ครับ
ที่นี้เรามาดูวันนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกเรามาดูวันนี้เนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่สามารถรีดน้ำเชื้อได้ เดี๋ยวผมจะไป เจรจากับ หลวงพ่อนะครับว่า
3 ขวบกับ10 เดือน
โอเคไหม <laughs> นะครับสำหรับควายตัวนี้เดี๋ยวถ้าเกิดกรณีเราสามารถรีดน้ำเชื้อได้ก็จะเอาน้ำเชื้อเนี่ย ขยายสู่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงควายเผือก นะครับสวยมากลักษณะนี้นะครับทั้ง
อายุ 3 ขวบ 10 เดือน
อัตลักษณ์
มีคนมาขอทับ
เท่าไหร่นะ
3 ขวบ 10 เดือน
3 ขวบ 10 เดือนนะครับ
ครับผม
ท่านดูนะครับ <laughs>
ก็มีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกัน
นิสัยดีมากเลยครับ
มันไม่ชอบรถเสียงดัง ถ้ารถเสียงดังมาจะวิ่งใส่
ผิวสวย นะครับ
พวกรถไถรถอะไรมา
อายุเท่าไหร่นะครับที่เห็น3 ปี
ขวบ 10 เดือนครับ
ฮะ
3 ขวบกับ 10 เดือน
3 ขวบ 10 เดือนเพราะผมดูฟันแล้วนี่ปรากฏว่าฟันมัน เท่ากับ2คู่สี่เขี้ยวนะครับ
มันหักไปมันหลุดไปชุดหนึ่งแล้ว
คือที่หลุดนะคือฟันน้ำนม
ครับผม
ครับฟันน้ำนมหลุด ก็กำลังหนุ่มเต็มตัว
ครับ
เอาละ
วันที่9 พฤศจิกาเต็ม 4
เดี๋ยวเราคงต้องไปคุย กับหลวงพ่อ
9พฤศจิกาเต็ม4
นะครับ
ขวบ
คุณพี่ถือวิดีโอไว้อย่างนี้นะครับผมจะได้บอกนะครับ ไม่ต้องทำอะไรฮะตรงนั้น
ค่ะ
คือตรงนี้นะครับคือควายเผือกนะครับอยู่ที่วัดดอนเปง เดี๋ยวกำลังจะไปเจรจากับหลวงพ่อ นะครับจะขอทำการรีดน้ำเชื้อ
ครับผม
นะครับ
ครับ
น้ำเชื้อที่ได้ถ้ารีดแล้วเนี่ย สามารถที่จะ ให้หลวงพ่อเนี่ยทางวัดดอนเปงจำหน่ายให้กับเกษตรกรทั่วไป
ครับ
ไม่ให้ฟรีนะ
ครับผมครับครับผม
ซื้อ ให้ญาติโยมเนี่ยทำบุญเข้ามานะครับ
ครับครับครับ
ดีไม่ดีก็ได้ สร้าง เขาเรียกอะไรนะ บูรณะปฏิสังขรณ์วัด
ครับผม ครับผม
ให้สวยงามมากขึ้น
ครับครับครับ
อาจจะเป็นเจ้าชื่ออะไรนะ
บัวลอย
บัวลอยครับ
บัวลอย
ครับผม
จะบัวลอยจะค้ำคูณนะครับรีดน้ำเชื้อเพื่อที่จะจำหน่ายสู่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจวันนี้ผมกล้ายืนยันนะครับในฐานะที่ทำงานของกรมปศุสัตว์
ครับ
วันนี้ดีใจมากที่มาเห็นพ่อพันธุ์ควายเผือก นะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเราก็หวังอย่างยิ่งว่า จะได้เป็นพ่อพันธุ์ที่จะขยายสู่พี่น้องเกษตรกรได้นะครับ